สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้านครับ มื้อนี้ล่อข้ามไปสปป.ครับมี1 2 3คันครับ รถลูกพี่คันหนึ่งลูกพี่วันนี้ขางเลย แต่ว่ารถบ่หลายครับ รถ ที่ข้ามไปบ่หลายมันถึงตรงแต่ไปล่อกันคือเก่าครับ ช่วงเช้าๆบ่มีหยังกินลูกพี่ได้ใส่ไปซื้อเนื้อครับไปสิพาไปเมือง พาไปเลาะซื้อเนื้อครับมาก้อยครับผมมื้อนี้ ลูกพี่เลี้ยงบ่เลี้ยงแล้วครับออกช่วยกันคือเก่าครับ ไปมอไซค์ห่างคือเก่าไปครับผมไปเลยครับ ซื้อเนื้อ ฮอดแล้วครับร้านขายเนื้อแท้เนื้อไปแล้วครับ โอ้นี่อันแดงๆนี่
เอาแต่ไม่ เอาเบิร์ดในแห่งดี
กินบ่เบิดดอก <coughs> คนสามคนหนึ่ง
สามคนหนึ่งเป็นสี่
เอาอันนี้เจ้ามันคือบ่หยุดจักเทื่อนี่
จำไว้มันก็
<laughs> จับได้บ่
ได้มันถึงมาสอด้
โอ ป้ามาครับมึงเนี่ย เอานี่อันนี้ไปลาบนี่บ่
นั่นแหละเครื่องในด้วยใช่ไหม
โล เครื่องในกับบ่เน้นเด้อครับ
บ่เน้นบ่
เออบ่เน้นเอานิดๆหน่อยๆโลละเท่าใดครับเนี่ย
สามเศร้า
320บ้านหยังบ้านท่าควายเนาะตัวนี้เนาะ
อาจจะมา
โอ้บ้านอาสามารถบ่เนี่ย โอ้อันนี้บ่เน้นปานใดก็ได้นะตัวนี้
กีบไหม
โดย
บอกก็ได้
เออบ่เอาก็ได้บ่ก็ได้เอาจักหน่อยก็ได้เอาจักหน่อยก็ได้ลูกพี่เราสิดาลูกพี่เราให้ใส่มาซื้อ
บ่เอากับบ่ได้เด้
เออ มาตรฐานมาตรฐาน เอาโลหนึ่งโอ้320เราให้มา150ข่อยขาดทุนอีกเลยเนี่ย
ได้กำไรเลย
กำไรยังไง150
โอ้กำไรเห็น
นั่นโอ้เจ้าคือเปะแม่นแท้เจ้าว่าแม่นเจ้าตั้งไว้เลยบ่ <laughs> สิ่งเจ้าว่าแม่นตั้งไว้เลยบ่เป๊ะเลยไหม
เอาขี้เอาเลือดไหม
เอาเพี้ยเอาเพี้ย
ขี้
บ้านเจ้าเอื้อนหยัง
ขี้เหรอ
ขี้โอ้หยัวบ่เนี่ย
เออบัดนี้กินแล้วเอิ้นเพี้ย
เอาน้ำจิ้มอันนี้มันคือเป็น สยามอุ้ยมันผ่านบ่ในสยามเนี่ย
ผ่าน
บ่กับน้องพรอันใดดี
น้องพรมันจะขมแล้วก็เข้มมันแต่สยามเนี่ยบ่ขมบ่เข้ม
บ่ของแท้เลย
เออใส่เยอะได้
เอาดีแท้มีบ่นี่
ของแท้ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วโอ้ส่วนมากว่าค่อยได้ดอกครับ แต่สิได้แต่จังซี่แหละ
ของปลอมก็คักคือกันแต่นมปลอมก็ยังคักนะ
เออ
นมแท้ไปเหี่ยวต่อทราบเลย
<laughs> โอ้พอขาดเลย <laughs> ได้การเนาะ เอาขวดหนึ่งก็ได้เอา จ่ายเงิน ไปครับบาทนี้สิพาไปก้อยเนื้อกินบาทเนี่ย มันนี้สิกินฝีมือลูกพี่ ไปให้ไปเอาน้ำปลาขวดบักใหญ่นึง <laughs> ได้มาแล้วน้ำปลาขวดบักใหญ่เลย <laughs> น้ำปลาขวดใหญ่
เบิดเบือนน่ะตั้งไงบ่
ใหญ่เว้ยเลย <laughs> สุดใหญ่เลย เอาปุ้ยเอา พี่เฮาคือบ่ไปอุ่นแล้วบ่
เอ้ย
กล้าใส่เลยบ่
เออมันยากดอกยังอุ่นเพียน
ใส่เอาเหี้ยไปอูมาแซม
หมอก็มีหมอก็มีเดียว
นั่นน่ะไป
หมออุ่นหมอหนึงนะ
บ่กล้ากินได้เนี่ย โอ้ยมันน่ะสูตรใดนี่เจ้าเฮ็ดสูตรใดฮะ สูตรใด
โอ้ยมันบ่ทันได้นั่นกูสิเฮ็ดให้กินดอก โอ้
<laughs> โอ้ยได้กินน้ำเนี้ย เอาแบบสูตรกัดเรียบเลยเรียบรวดเลยบ่ เขาว่าต้องมันต้องเสียเพียใส่เด้ โอ้เนื้อย่างงามงามอีหลีงามอีหลี สมไปซื้อไก่ประมาณจักโลไปนี่เป็น10พุ่นเด้นี่
10สิเนาะ
ฮอดโทนพุ่นน่ะโอ้ฮอดปั๊มปตท.พุ่น ไปเถอะพี่ไปกินข้าวด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน คนรอเองกิตติรัตน์ <laughs> ไปรอแล้วพี่เลยรอเลย ระหว่างถ่าลูกพี่ ก้อยเนื้อมา เฮ็ดเอกสารถ่าครับกับคนงาม
ขามก็ขามเด้อบ่ซั่นเขาทา
คนงาม แห่ง SCG
เขาสิทาดิ
บ่ถ่าบ่ถ่าบ่ถ่าบ่ให้ถ่า
เอาถ้ามันเป็นขบวนเดียวกันนี่เขาก็ทาดิ
ได้ แป๊บเดียวแป๊บเดียวกินบ่โดนดอก การกินนี่ซ้ำซกมวยคนละ
เขาปานซกมวยเฮ็ดเวียกปานคนป่วยแบบนี้บ่
<laughs> โอ้ จะเป็นผู้งามเนาะกินข้าวกับหยังเนาะจะงามแท้
งามว่าซั่น
ฮะ
คันหนูงามนี่บ่ให้ขี้เหร่แล้ว
<laughs> โอ้กลับมาจากเฮ็ดเอกสารแล้วพอดีบาดนี้บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เบิ่งสูตรเลย เจ้าฮอดใจเราจะได้ซิมหรือยังซิมแล้วบ่ <laughs> มันเป็นจังได๋ลูกพี่มันขาเจ้าเดี๋ยว
เดี๋ยว ปวดขา
มันค่อยซิมมันก่อนผ่านบ่ผ่าน โอ้หอม โอ้หิวข้าวแล้วป่านนี้
ชิม
ป๊าด ขมแล้วขมแล้ว กับบ่แซ่บไปหาหมอ <laughs> โอ้แสบความเราอีหลีแสบความเรา มาบาดนี้เขากินข้าวบาดนี้มาไปปะเขาสิถาม
ตั้ง ตักใส่เขาอยู่ขาเด้อ
เอ้ยบาดนี้บรรยากาศบาดนี้
แล้วตักพวกนี้
นี่เรามันจะได้ยับมันนี่แหละ
ฝนตกใต้บาดนี่ได้ เอามาป้ามากินข้าวมา
พอดีมาก
พอดีมา อย่าว่าเงือกงักมา ไว้เนี่ย ปลอบใจ
ขนาดเลย
เนี่ยละมุมนี่ละ ปลอบใจ เมื่อเช้ากินบ่ยิ้มครับอันฝนตกไหลครับได้หัวมากินอยู่โรงปูนมาเลย <laughs> ย่านลูกพี่โอ่งแล้วถ่า จะไปเฮ็ดเอกสารว่าสิกินข้าวก่อนเด้อว่าซั่นสันเจ้าขามเที่ยงว่าซั่นผมก็ว่าโอ๊ยตาเที่ยงจังได๋ กินข้าวมันสิกินยาก
เอา
เอามากินข้าวกันไป ไปจะเข้า ว้าย แต่สิขาบเล่าจะได้จังว่าฝนตกบาดดิ แต่ว่าเราพามาแล้วล่ะมือหนึง <laughs> ผมก็เรียนพาแล้วมือหนึง พาเพื่อว่านฝนตกก่อนสิเขา ออกจากสกลมาครับ ก่อนเขานครพนมโอ้ตกอย่างแห้งครับถ้าอยู่มันตกแห้งมันบ่ค่อยเปื้อน กินข้าวเช้าแล้วก็สิไปขามครับบาดนี้ เดี๋ยวหมู่เพิ่นสิท่าดน แต่ละเนี่ยมึงฝากก่อน โอ้บ่ปานใดครับบ่ปานใดก็สิตกจะอยู่นี่แหละก็สิไปรอกันก็สิพอดีละเอียนพอดีละ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับ1,000 subscribe ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับเรียบร้อยครับ1,000 sub เลยนะครับเด้อขอบคุณทุก sub ทุกอย่างที่มอบให้ครับ ทุกกำลังใจที่มอบให้ครับ คลิปนี้ผมมีอย่างไรครับพากินก้อยเนื้อแต่เช้าเลยครับ สิได้ขามเล่าเด้อบาทครับเด้อบาทดิ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ เอาสละครับผมเดี๋ยวสิไปขามเล่าครับ ครับสวัสดีครับ ภาพส้มภาพมุมสูงของโรงงาน KCL มหาไส้ครับ เอาได้ส่วนหนึ่งเข้ามาอีกแล้ว นี่บ่ขั้นนี่บ่ ตรงนี้สิไปทางเขามาครับมีแผ่น ซี่แผงตั้งแต่เพิ่นมาสร้างโรงปูนหมู่ผมมาแล่นแหละแผ่นนี่นะ แต่ว่ายี่นี่บ่ค่อยได้อันนั้นบ่ค่อยมีงานครับ ทั้งนี้สิเป็นเพิ่นไปเอาหินใหญ่ลงมาครับเนี่ย โอ้ไปเอามาแต่ภูพุ่นเนาะ เห็นแต่ร่องรอยครับ เห็นแต่ทางขึ้นไปเอา โรงงานบ่ใหญ่หรอกครับ ตรงนี้สิเป็นโรงพยาบาลครับตรงนี้ โรงพยาบาลเฉพาะพนักงานเพิ่นครับ ตรงนั้นสิเป็นโรงอาหารครับห้องน้ำมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับ นี่มองงูผมไม่ใส่ปูนอยู่มองนี้ ปูนเต้าอันนี้กับปูนกระสอบ ลูกพี่ออกมาแล้ว เบิดแล้ว โอ้เขาธรรมศาสตร์ยังงามอยู่ครับพุ่นน่ะทั้งพุ่นโอ้ ป้าป้าเอาป้าป้า